ประทับใจในความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมาก แล้วก็ติดดินมาก
เขา ลงพื้นที่เนี่ยเวลาเขาสังเกตเห็นอะไรแบบ ที่ประชาชนเดือดร้อนจริงๆเขาเป็นคนช่างสังเกตมากเขาจะจดจดทุกอย่างแล้วเขาก็จะมากลับมานั่งคิดแล้วว่าเนี่ยตัวเนี้ยนะเขาต้องมาปรับปรุงตรงนี้ตรงนี้
มีปัญหาหรือเรื่องเล็กๆน้อยๆพี่กุ๊กก็จะ ยอมรับฟังอะค่ะรับฟังแล้วทั้งที่แบบเขามีเรื่องอะไรเยอะแยะให้คนอื่นเขาฟังอะไรอย่างนี้ทีนี้เราคุยไปแล้วทีนี้เขาให้คำปรึกษาที่ดีมาก
นักแสดงที่มากด้วยความสามารถมีผลงานการแสดงมายาวนานแต่อีกมุมหนึ่งที่อุทิศให้กับงานเพื่อสังคมสู่ถนนนักการเมืองหญิงที่ควบคู่งานแสดงของกุ๊กนาถยาแดงบุหงาแขกสนทนาในช่วง
แม่ก็อยากจะหนาวเหมือนกัน
Alive Morning สัปดาห์นี้ครับ
Alive Morning กับห้องรับแขก Boosaba บานเช้าวันนี้ต้อนรับพี่แดงพี่กุ๊กนาถยาแดงบุหงาครับสวัสดีครับ
จะให้เป็นฝรั่งนะ
สวัสดีครับพี่จิ๊กครับสวัสดีครับแหมเรียกเป็นพี่แดงเลย
โอ้โหเป้
เป็นฝรั่งไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
พี่แดงพี่แดงพี่กุ๊กนั่งตกใจเก้าอี้ตอนเช้าเลยอุ้ยตายแล้วใครแดงฉันไม่ได้ชื่อแดงตัวไหนฉันนามสกุลแดงบุงา
ตกใจเลย เอ้ยเรียกเป็นพี่แดงเลย
เอาต้อง เราต้องสลามอะลัยกุมมันก่อนนะจ๊ะอืม
เออ ว่าอะไรกุมุสลาเห็นไหมน่ารักมาก
ค่ะค่ะ
แล้วมาจริงๆนี่รุ่นเดียวกันด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะนี่เล่นหนังมาก่อน
ครับ
เป็นรุ่นพี่ในวงการ
ค่ะเป็นรุ่นพี่เข้าวงการก่อนใช่ค่ะ
รุ่นพี่ ครับอายุใกล้เคียงกันเลย
ก็ดูหน้าสิ
อุ้ยอ่ะพี่จิ๊กก็ยังสาวยังสวยเรานี่หง่อมมาก
ไม่จริงไม่จริงนี่แก่แล้ว
ครับวันนี้พี่กุ๊กไม่ได้มาคนเดียวเพราะว่ามีแฟนคลับมากันเยอะเลยอ่ะขอเสียงแฟนคลับหน่อยคร
เยอะเลย นี่มากันเยอะเลยแฟนคลัับเย้
บ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ยังไม่เอาเข้ามาอีกนะอยู่ข้างหน้าช่องห้า
ยังมีอีกนะ
มีหลายรุ่นอะ
เพราะว่าเรารับไม่ไหวแล้วเก้าอี้เราไม่มีแล้วก็เลยให้คอยอยู่ข้างหน้า
มีหลายรุ่นหลายรุ่น
หลายรุ่นหลายรุ่นมีตั้งแต่รุ่นคุณยาย
นี่ยังไม่ได้บอกคุณยาย
รุ่นเด็กก็มี
ค่ะ
ครับผลงานล่าสุดของพี่กุ๊กก็คือต้องเรียกแม่ชื่น
อืม ของพี่กุ๊กค่ะ
แม่ชื่อ
นั้น
ค่ะคือเรื่องอะไรจ๊ะ
ในสามหัวใจ
สามหัวใจค่ะ
เอ๊ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนพี่กุ๊กนี่เขาดังมากเมื่อเมื่อเมื่อครั้งหนึ่งคือเรื่องอะไรรู้ไหมคุณหญิงอะไรนะคะ
กิรติ
คุณหญิงกีรติตัวจริงเนี่ยแหละ
โอ้ยขอบคุณมากพี่จิ๊กเชียร์
แล้วก็ข้างหลังภาพที่จิ๊กประทับใจมากอยู่สองเรื่องนี้
ครับ
ทันไหม
ยังทันอยู่ฮะเคยได้ยินว่าเล่นกับพี่หนุ่ยอำพลลำพูนแล้วก็เล่นได้ตีบทแตกมากๆ
น่ารักมากแต่จิ๊กชอบเรื่องกีรติมาก
ค่ะ
ครับผมแต่ช่วง
แล้วเหมือนไหมตัวจริง
เหมือนมาก
อ้าว ตัวจริงนะ
ไม่เหมือน
สะดุ้งเลย
ไม่พูดถึงว่าเล่นเล่นเก่งนะเล่นเก่งคือเข้าเข้าบทปุ๊บเราดูแล้วเราเออผู้หญิงคนนี้ใช่เลยคือ
อ๋อค่ะ
ครับ
สวมวิญญาณอันนั้นได้เลย
พี่กุ๊กครับตอนนั้นดังมากแต่ทำไมถึงห่างหายไปจากวงการล่ะครับ
พี่กุ๊กเล่นเก่ง
ก็พอดี มีครอบครัวค่ะ
ค่ะไปแต่งงาน
อยากมีน้องเมื่อว่าสองปีกว่าแล้วไม่มีสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะก็แต่งงานเนอะตัดสินใจแต่งงานค่ะ
ก็แต่งงาน
อืม
บางทีเราก็ต้องปลดชีวิตตัวเองให้กับ ครอบครัวให้กับ
เพื่อเพื่อตัวเองบ้างอืม
ค่ะ อะไรแบบนี้
นั่นเป็นสาเหตุที่ออกจากวงการบันเทิงไป
แต่งงาน
ค่ะ
พักหนึ่ง
ไปพักหนึ่ง
แล้วมาเข้าสู่วงการการเมืองได้ไงครับ
กลับมาอีกทีค่ะหลังจาก ทำทุกอย่างแล้วมันไม่มี
ฮะ
ก็ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีความสามารถนะ
ไม่หรอก ชีวิตเป็นคนชอบทำอะไรแล้วทำจริง
อ่า
คือเวลาลุยอะไรแล้วลุยจริงเป็นผู้หญิงที่กล้าได้กล้าเสียเลยอะคุยกันมาเลยอย่างนี้เอางั้นเล่นเล่นการเมืองด้วยนะเอ่อเก่งมาก
ใช่ อ่า ใช ก็พอไม่มีน้องก็กลับมาเล่นของอาเปียกพิสารอีกเรื่องหนึ่ง่ไฟรักอสูร
ใช ค่ะ
กับคุณออฟพงษ์พัฒน์ใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นก็มีน้องในระหว่างที่
ค่ะ ที่เล่นอยู่ที่ถ่ายทำอยู่อืม
ที่เล่นอยู่ ใช่ ตั้งนั้นก็เลยหยุดเลยแล้วก็มาสนใจทางด้านสังคม
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ฮะ
ครับ
ก็มาเป็น วิทยากรให้กับมูลนิธิต่างๆแล้วก็เป็นผู้ปกครองอาสาแล้วก็ไปบรรยายให้กับ
ค่ะ ค่ะ อืม
นักศึกษาปริญญาโทปริญญาตรีที่มสว
โอ้โห
อะไรต่างๆก็คือทำให้เพื่อสังคมทั้งนั้นนะไม่ได้มีรับสินอะไรต่างๆเลยคือทุกอย่างอุทิศให้กับการศึกษาหา
ใช่ ให้กับสังคมหมดเลยแล้วเอาเวลาที่ไหนเป็นตัวของตัวเองอะคะ
มันก็ไม่เคยมีนะในชีวิต
อ่า อืมในชีวิตไม่มีเลย
เพราะว่าในในเมื่อเมื่อตัดสินใจที่เดินมาทางเส้นนี้แล้วตั้งแต่เป็นนักแสดงพี่จิ๊กก็รู้ว่าเคย่มีอะไรที่เป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ ใช แล้วก็ต้องให้ใจคนอื่นแหละอืมใช่
ให้ใจคนอื่นแล้วแล้วก็งานก็เป็นสิ่งที่เราต้องมีวินัยมากอ่ะเพราะเราทำงานในที่สาธารณะมากเลย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ฮะก็ต้องเคารพตัวเองซื่อสัตย์ต่อต่อหน้าที่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพทุกอย่างต้องอยู่ในตัวหมดเลย
ต่อหน้าที่ ทุกอย่างหมดเลย
อืม
ต้องสละเวลา
มันก็เลยปลูกฝังมาตั้งแต่เราเป็นนักแสดง
ใช่ค่ะ
ครับแล้วที่พี่กุ๊กไปช่วยเหลือเด็กสตรีแล้วก็ผู้พิการเหรอครับปัญหาส่วนใหญ่ที่
อืมเจออะไร
พี่กุ๊กไปช่วยเหลือครับ
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้เพราะว่าพี่กุ๊กเป็นคณะกรรมาธิการสตรีเยาวชนผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาส
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็ พื้นที่เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเด็กเยาวชนเยอะมากเรื่องจากการล่อลวงไปหายไปใน
ค่ะ
ที่ต่างๆแล้วถูก้ทำทำไม่ดีไม่ร้ายจริงๆนะสังคมไทยปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้จริงๆ
โอ ฮะ
แล้วเขาก็
อืม
มาถามพี่ในเรื่องของว่าเขาจะติดต่ออะไรกับใครได้บ้างพี่กุ๊กก็เลยบอกว่าติดต่อกับพี่นี่แหละเพราะว่าพี่รับผิดชอบในพื้นที่นี้อยู่
อืม
ครับ
อืม
แล้วพี่ก็เลยประสานกับสน.ร่มเกล้านะคะท่านผู้กำกับท่านตำรวจทุกทุก
ค่ะ ทุกแผนกทุกแขนง
ในพื้นที่ของพี่กุ๊กเนี่ยคือร่วมให้ความร่วมมือกันนะคะยิ่งเฉพาะสน.ร่มเกล้าเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้ติดตามด้วยจนเจอเด็กคนนั้นกลับมาสู่อ้อมอกแม่เขา
ใช่ค่ะ อืม จนเจออ่า โอ้โห
เนี่ยคือก็ทำงานแต่ว่าเราไม่ได้ประชาสัมพันธ์ว่าเราทำงานเพื่อที่จะอะไรอย่างนี้
เพื่อที่จะเอาหน้าจะเอาตาอะไรอย่างนี้
อ่าเพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะเปิดเผย
เราทำไปเพราะใจรักอืม ถูกต้อง
ใช่ไหมคะเขายังมีอนาคตอีกไกลในการที่เขาจะต้องอยู่ชีวิตตรงนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้ชีวิตตรงนั้นถ้าเราเอาเขามาเปิดเผยจะคลุมหน้าคลุมตายังไงมันก็
ไม่ได้ไม่ได้
ข้างบ้านก็ต้องรู้จักคนนั้นก็ต้องรู้จักหรือแม่เขายายเขาไปให้กับสังคมอะไรต่างๆเนี่ยเขาขอไว้เราก็ต้องทำตามที่
นะ ที่เขาขอ
สิ่งที่เขาขอแล้วก็หลายรายนะคะไม่ใช่เฉพาะรายเดียวหลายรายมากต่างจังหวัดปัตตานีเอ่ยก็ได้เข้ามาหากุ๊กเพราะกุ๊ก
อ่า ค่ะ อืม
เดินมาเจอกันแล้วก็ขอให้กุ๊กตามน้องสาวหน่อย
อืม
และในวันนั้นเย็นนั้นก็ก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยนะคะที่ช่วยเหลือ
ที่ช่วยเหลือกันอืม
นี่ครั้งล่าสุดนี่ก็เพิ่งเจอแล้วก็จับมาแต่งงานกันเลยเนื่องจาก
อืม เอาเหรอคะชงชงให้อีกเหรอ
จริงค่ะ ชงให้อีกเลย
หาคู่ให้อีกอ๋อ
<laughs> ไม่ใช่
เอาแล้วเกิดใครเขาดูรายการนี้แล้วก็บอกตายแล้วก็ยังไม่มีคู่ก็มาหาพี่กุ๊กให้หาคู่ให้ผมหน่อยหาคู่ให้หนูหน่อยอย่างนั้นน่ะ
ไม่จริง ไม่ใช่ นั่นคือคือคือคุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณกระทำใช่ไหมคะเมื่อคุณตกลงปรงใจกันแล้วหรืออะไรกันแล้วเนี่ยคือ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
เมื่อตามเจอแล้ว
ค่ะ
พ่อแม่มาตกลงกันว่าคุณจะทำยังไงกับชีวิต
คุณต้องรับผิดชอบแล้วนะ
อืม
ชีวิตของเยาวชนชีวิตของเด็กเนี่ยแล้วเรากำลังจะต่อสู้กันในเรื่องว่าท้องก่อนวัยอันควรเนี่ย
อืม อืม ทำยังไง
ทำยังไงที่จะแก้ไขปัญหาสังคมนี้ได้
อืม
ครับ
อ่า
ในคณะกรรมาธิการเหมือนกัน
อันนี้เป็นส่วนหน้าที่การงาน แต่ใน
ค่ะ
ฮะ
ส่วนของครอบครัว พี่กุ๊กก็มีลูกสาวสามคน
นี่เราไปเยี่ยมบ้านดีกว่า
อ่า
อ่านี่เราไปเยี่ยมบ้านพี่กุ๊กนะคะนี่บ้านคุณนาตยาแดงบุหงาเอาฟิวลอด
อ๋อ
Boosaba เข้าไปแล้วนี่นะคะนี่นี่บ้านพี่กุ๊กที่อยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
ก็มีสองหลังจะ